ถูซอยตา ถูดีๆแห้งๆเลย ถูคือตาถูมันยังออก
มันออกแล้ว
ยังหลายดอกจ้าขอบคุณเด้อจ้าที่รับชม สวัสดีจ้า มันบ่ปักมือหนูบ่
แต่เอ๊ะแต่ไปเทศมันคือตรงไหน
ไปตักน้ำไม่ยายกันนะ ไปตักน้ำมาได้น้ำเบิดแล้วไปหิวน้ำมาว่าไป มันบ่ปักมือหนูบ่
แต่เอ๊ะแต่ไปเทศมันคือตรงไหน
ไปตักน้ำไม่ยายกันนะ ไปตักน้ำมาได้น้ำเบิดแล้วไปหิวน้ำมาว่าไป แปลงอันนี้มันยังออกอันนั้นมันบ่ออก ยืดมองนี้นี่ยืดมองนี้เอาแตะมองเป็นดอกหยางสิออกให้แน่น
ไป เอา
อีกาสิเบียวมาให้ดอก
ไก่ตลาดไปเอาไม่รู้
<laughs> ให้เพิ่งให้ถูให้ ถูบ่ออกถูแล้วถูบ่ออกยายบ่มีแห้ง
ไม่มีแห้ง
ฝนคงจะเศร้าลิ้นมาหัน ตั้งอยู่แป๊กแป๊กไม่อยู่แล้ว
จะถูตรงนั้น
ถู ถูออกถูออกน้ำตาถู
เจ๊อะไรเนี่ยได้
เอาถูซอยตาถูซอยตาข้างๆถูข้างๆหนูถูข้างๆ
อันนี้ตกมา
เอ้ยขันตกมา เป็นขี้ไข่น้ำรดมืน ถูซอยตา ถูดีๆแห้งๆเลย
แต่แค่น้ำเทศไหนเนี่ย
ถูคือตาถูมันยังออก
มันออกแล้ว
ฝนคงจะเศร้าลิ้นมาหัน ตั้งอยู่แป๊กแป๊กไม่อยู่แล้ว
จะถูตรงนั้น
ถูถูออกถูออกน้ำตาถู ดูคักดูคักคุณน่ะคนดูคนดูพี่น้อง คุณน่ะ จะให้รางวัลดีเด้อถูถูออก แค่มันเบิดมืออยู่เด้อมันฝนมัน ยังหลายดอกจ้าขอบคุณเด้อจ้าที่รับชม สวัสดีจ้า
ถูตรงนี้
คุณ ก็จะตกมาพี่น้องเอ้ย ฝนคงจะเศร้าลิ้นมาหัน ตั้งอยู่แป๊กแป๊กไม่อยู่แล้ว
จะถูตรงนั้น
ถูถูออกถูออกน้ำตาถูยกมาเหม็นยกมาบ่ได้เลยหัน
เปียกเลย เพราะว่า ก็ถือว่าทาง ยก
พ่อใหญ่เฮ็ดก็เฮ็ดน้ำพ่อใหญ่เฮ็ดหยังเฮ็ดน้ำ
เอาน้ำมาสาดออก
ยกมาเหม็นยกมาบ่ได้เลยหัน
เปียกเลย เพราะว่า ก็ถือว่าทาง ยก
หยังหลายดอกจ้า ขอบคุณเด้อจ้าที่รับชม สวัสดีจ้า
ตรงนี้
ทำความสะอาดเดินบ้านพี่น้องเอ้ยพูด เฮ็ดหยังก็เฮ็ดน้ำร้านข่อย
ตานี่จะไปทูตรงนั้นเนี่ย ทูตรงนั้น
มันบ่ปักมือหนูบ่
แต่เอ๊ะแต่ไปเทศตรงที่ตรงนั้น
ไปตักน้ำไม่ยายกันนะ ไปตักน้ำมาเด้อน้ำเบิดแล้วไปหิวน้ำมาเออมาไป ถูซอยตาเออ ถูดีๆแห้งๆเออ
แต่เทน้ำเทตรงนั้นเนี่ย
ถูคือตาถูมันยังออก
มันออกเร็ว
ยืดมองนี้ยืดมองนี้เอาแตะมองเป็นดอกหยางสิออกแน่นๆเออ เอออีตาสิเบียวมาให้ดอก
ตายตาไปเอาไม่รู้
<laughs> ดูคักดูคักคุณน่ะคนดูคนดูพี่น้อง คุณน่ะเอ้ยจะให้รางวัลดีเด้อถูถูออก อันตกมาเป็นดำดำโลดขี้ไข่น้ำพี่น้องเอ้ยคุณน่ะมื่น อ่ะถูพี่มาถูล้อตาพี่พี่ถูล้อพี่
มันออก แต่เลือด
ฝนคงจะเศร้าลิ้นมาหัน อ่ะตั้งอยู่แป๊กแป๊กไม่อีกแล้ว
จะถูตรงนั้น
ถูเออถูออกถูออกน้ำตาเออถูฝนคงจะเศร้าลิ้นมาหัน อ่ะตั้งอยู่แป๊กแป๊กไม่อีกแล้ว
จะถูตรงนั้น
ถูเออถูออกถูออกน้ำตาเออถู ก็จะตกมา อันตกดูดูก็เป็นจังซี่ละเดินบ้าน เป็นขี้ไข่น้ำพี่น้องเอ้ยมื่น
ตรงนี้
ทำความสะอาดเดินบ้านพี่น้องเอ้ย ยกมาเหม็นยกมาบ่ได้เลยหั่น
เปียกเลย เพราะว่า ก็ถือว่าทาง
ฝนคงจะเศร้าลิ้นมาหัน ตั้งอยู่แป๊กแป๊กไม่อีกแล้ว
จะถูตรงนั้น
ถูเออถูออกถูออกน้ำตาเออถู ถูซอยตาเออ ถูดีๆแห้งๆเออ
แต่เทน้ำเทตรงนั้นเนี่ย
ถูคือตาถูมันยังออก
มันออกเร็ว
ถูขึ้นถูลงมา
แต่มาถึงค่ะ
คลิปนี้ก็บ่มี ก็จะตกมา อันตกดูดูก็เป็นจังซี่ละเดินบ้าน เป็นขี้ไข่น้ำพี่น้องเอ้ยมื่นหยังหลายดอกจ้า ขอบคุณเด้อจ้าที่รับชม สวัสดีจ้า ถูขึ้นถูลงมา
ไปเอาหน้าผมค่ะ ให้ผมเลย
คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกจ้าขอบคุณเด้อจ้าที่รับชม สวัสดีจ้า ฝนคงจะเศร้าลิ้นมาหัน ตั้งกี่แป๊กแป๊กมาอีกแล้ว
จะถูตรงนั้น
ถูถูออกถูออกน้ำตาถู มาละเครื่องเด้อมาถู มันมาถูซอยตานี่
ไป อายุ
อันตกมาเป็นดำดำรถกี่ไข่น้ำพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะมึน ถูพี่มาถูล้อตาพี่พี่ ถูล้อพี่
มันบ่ออก แต่เลือดเลือดตรงนี้ ตรงนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ทำความสะอาดเดินบ้านพี่น้องเอ้ยขันตกมา เป็นขี้ไข่น้ำรถมึน ให้พ่อใหญ่ถูให้ ถูบออกถูแล้วถูบออกยายบ่มีแห้ง
มันก็ไม่มีอะไร
หยังหลายดอกจ้าขอบคุณเด้อจ้าที่รับชม สวัสดีจ้า ยืดมองนี้นี่ยืดมองนี้เอาแตะมองเป็นดอกหยางสิออกให้แน่น
เนี่ย ไป เอา
อีกาสิเบียวมาให้ดอก
ไก่ตอนเราไปเอาไม่รู้ ก็ถูตรงนี้เลย
คุณ ก็จะตกมาพี่น้องเอ้ย
ถูตรงนี้
พ่อใหญ่เฮ็ดก็เฮ็ดน้ำพ่อใหญ่เฮ็ดหยังเฮ็ดน้ำ
เอาน้ำมาสาดออก
เลือดไป
ฝนก็ลิ้นปอกแป๊กปอกแป๊กมาอีกแล้วตก ยืดมองนี้นี่ยืดมองนี้เอาแตะมองเป็นดอกหยางสิออกให้แน่น
เนี่ย ไป เอา
อีกาสิเบียวมาให้ดอก
ไก่ตอนเราไปเอาไม่รู้
ถูซอยตา ถูดีๆแห้งๆ
แต่ให้น้ำช่วยฉันหน่อยนะ
ถูคือตาถูมันยังออก
มันออกเร็ว
พ่อใหญ่เฮ็ดก็เฮ็ดน้ำพ่อใหญ่เฮ็ดหยังเฮ็ดน้ำ
เอาน้ำมาสาดออก
เลือดไป
ยกมาเหม็นยกมาบ่ได้เลยท่าน
เปียกเลย เพราะว่า นี่ก็ถึงว่าทางหู
นี่ก็ต้องถูออก นางบ่ได้เลยลื่น พี่หนูไปถูแล้วแล้วข้างตาแล้วข้างตา แล้วข้างตาหนูไปถูแล้วข้างตา เออเพิ่นเออ อันตกมาเป็นดำดำรถขี้ไข่น้ำพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะมึน อ่ะถูพี่มาถูล้อตาพี่พี่ ถูล้อพี่
ไปเลยไปเลยเนี่ยได้
เอาถูซอยตาถูซอยตาข้างๆถูข้างๆหนูถูข้างๆเออ
อันนี้เป็นบอล
ซื้อมายางดีบ่ออกแปลงอันนี้ แปลงอันนี้ยางดีบ่ออกนี่แม่ ให้ อีตาไป พ่อใหญ่เฮ็ดก็เฮ็ดน้ำพ่อใหญ่เฮ็ดหยังเฮ็ดน้ำ
เอาน้ำมาสาดออก
พ่อใหญ่เฮ็ดก็เฮ็ดน้ำพ่อใหญ่เฮ็ดหยังเฮ็ดน้ำ
เอาน้ำมาสาดออก
ซื้อมายางดีบ่ออกแปลงอันนี้ แปลงอันนี้ยางดีบ่ออกนี่แม่ ให้ อีตาไปยึดมองนี้ยึดมองนี้เอาแตะมองเป็นดอกหยางสิออกให้แน่นเออ เอออีตาสิเบียวมาให้ดอก
ไก่เจ้าเราไปเอาไว้